โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนทิเบศรก็เป็นโรงพยาบาลที่เปิดบริการมาปีนี้ปีที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็มีการเพิ่มทีมแพทย์ เพิ่มเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซี ที สองร้อยห้าสิบหก สไลด์ เอ็ม อาร์ ไอ เครื่องตรวจไฟโบสแกน และก็เครื่องมือทันสมัยอีกจำนวนมาก นอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังได้เน้นในเรื่องของการให้บริการโดยเรามีสโลแกนที่ว่าดูแลใกล้ชิดสนิทเหมือนญาตินะครับ เนื่องจากโรงพยาบาลเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ เส้นกาญจนาภิเษกเป็นถนนที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โรงพยาบาลก็มีระบบ Ambulance Service ที่มีระบบ จี พี เอส นะฮะ ซึ่งสามารถที่จะมอนิเตอร์รถโรงพยาบาลและทีมแพทย์ของเราว่าได้ไปรับผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุหรือยัง ร่วมกับเรามีการประสานงานกับมูลนิธิต่างๆในในเขตนี้นะครับ ทีมแพทย์ของเราก็สามารถประเมินอาการผู้ป่วย และติดต่อกลับมาที่โรงพยาบาลเพื่อเตรียมทีมแพทย์เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์เตรียมเลือดในการรองรับผู้ป่วยอุบัติเหตุ หรือผู้ป่วยฉุกเฉินที่เรียกไปรับนะครับ ผู้ป่วยเมื่อมาถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยทีมงานของเราก็จะสามารถดูแลผู้ป่วยได้ทันท่วงที
GPSiAM คือผู้ให้บริการระบบติดตามรถยนต์ และการจัดการขนส่งด้วย จี พี เอส แบบเรียลไทม์ออนไลน์ มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีในตลาด จี พี เอส พร้อมให้บริการติดตั้ง และดูแลระบบด้วยทีมงานมืออาชีพ บริการฉับไว พร้อมทุกพื้นที่ มีผู้ใช้บริการที่ให้ความมั่นใจแล้วกว่า สี่หมื่น คัน ช่วยให้ธุรกิจขนส่งมีประสิทธิภาพ และลดค่าใช้จ่ายได้จริงกว่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ GPSiAM ให้บริการระบบ จี พี เอส ติดตามรถยนต์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เก้า หก หนึ่ง หก